เอาหัวนี่อยู่อยู่อยู่เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยปลาดุกว่ะ นี่ตัวเบลอเลย นี่ไกลเหลือเกินหมานเลยครับเนี่ย ดูดิแขนผมครับ บ่คิดว่ามีปลาดุกนะครับที่นี่ นี่ โอ้ ป่าธรรมชาตินะครับนี่ ดูดิ โอ้โห สวัสดีนะครับเพื่อน เช้านี้ผมก็อยู่ที่ บ่อดินของผมเองนะครับที่ขุดไว้ ก็กะว่าจะทำ บ่อ fishing ปะ fishing นะครับ fishing park ผมก็เลยลองมา test test เหยื่อดูนะครับ test เหยื่อ test ปลาดูคัน คันหนึ่งนะครับ test ดูคันหนึ่ง เนี่ยบ่อก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือทำคร่าวๆไว้ครับยังไม่ได้ทำอะไรดีครับ แค่ทำบ่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ลงปลาไว้แค่นั้นเองครับ ก็เลยลองมา test ดูครับว่า จะมีปลากินไหม เดี๋ยวผมจะใส่กระดิ่งครับ ปลาก็จะมีปลาปลานิลตะเพียน อีสกจันนะครับประมาณนี้ครับ ส่วนปลาช่อนก็คือธรรมชาติแต่ไม่ได้ปล่อย ปลาก็อยู่ประมาณนี้ครับ ปลาเก่าก็มีครับ มีปลาเข้ามาตอดนะครับ ดุนเหยื่อแล้ว รอดูซิว่าจะเป็นปลาอะไร นั่นนะเพื่อนๆเอาละเอาละ กระดิ่งไม่ดังนะ เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาไปอยู่ห้อง เอ้ยอยู่เฉยว่ะ เหยื่อนะครับกิน โอ้เห็นว่าเมื่อกี้ ดึงขนาดนั้นวัดบ่ติดเฉยเลยครับ อันนี้คือป่า หากินตามธรรมชาตินะครับบ่ได้ให้อาหารกันนะปล่อยอยู่แต่ปล่อยกิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้ เอาอาหารมาให้ครับแต่ให้มันกินตามธรรมชาติของมัน มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว เบรกออกต่างหากเมื่อกี้ อยู่ครับอยู่อ่ะเนี่ยเอาไปอยู่ อะหยัง เอ้า อยู่เหรอ โอ้เฉยเลยวะ เอาแล้วเอาแล้ว
A few moments later.
เห็นโตมันซื่อๆแต่มันอยากกิน หลายกล่องว่าป่า
Run.
ไหมล่ะถึงไหมล่ะ โดนกินได้โดนกินได้ มือกับมือครับ เอาไหม อะไรเอ่ยเฮ้ยปลาดุกว่ะ นี่ตัวเบลอเลย เฮ้ยว่ะ ปลาดุกดุก ไปปล่อยนะครับปลาดุกเอาไปปล่อย โอ้โห ดีวะเนี่ย หลุดบ่วะ โอ้ยดุกใหญ่ นิดเดียว เยี่ยสวิง นิดเดียวเยี่ยม สวิงไกลเหลือเกิน โอ้ รถสวิงครับ อืม เพื่อน ดูดิ โอ้โห ไม่ได้ปล่อยนะครับเนี่ย โอ้ ไส้โลครับ เดี๋ยวจะชั่งให้เบิ่งนะครับกิโล โหว่าน่าเชื่อเลยครับ โอ้ คือของไงเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โล โลกว่าโลสอง โอ้บ่น่าเชื่อเลย วันนี้ปลา สุดยอดครับ เพื่อน โอ้ถือว่าหมานเลยครับเนี่ย ดูดิแขนผมครับ บ่คิดว่ามีปลาดุกนะครับที่นี่ นี่ โอ้ ปลาธรรมชาตินะครับนี่ ดูดิ โอ้โห ไอ้ ผมนึกว่าปลาน้อยครับตอดไปตอดมาอยู่ โอ้โหไปเลยหึ่มเลย หมานหมานครับมันหมาน โอ้ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ Auddy fishing-ontour นะครับ เมื่อนี้ผมก็มาทัวร์ ตกปลาสาเจ้าของนะครับเพราะว่าไอ้นี่ผมเฮ็ดบ่อไว้ว่าจะเฮ็ดไอ้ อ่า fishing นะครับบ่อ fishing แต่ว่าก็โครงการก็ ระยะยาวครับ ยังบ่ทันได้ พร้อมมาอย่างดอกก็คือมาเฮ็ดบ่อเฮ็ดหยังแล้วก็ปลาก็ปล่อยไว้แต่ว่าไอ้ตัวนี้มาจังได๋บ่เขาเนี่ยบ่รู้ บ่รู้ว่าสายพันธุ์หยังรัสเซียหรือหยังครับมันมานะอาจจะมาน้ำน้ำหรือมาจังไหนครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็ อาจจะใหญ่ได้อีกนะเดี๋ยวผมลองถามพี่สาวกันครับว่าจะเอาปะ โอเคครับ จะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ